สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป .ห้า นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์นะคะครูยุ้ยเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนถนัดมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอเค ก็จะมีหลายๆแอปพลิเคชันเลยนะที่ เราสามารถติดต่อสื่อสารกันนะคะ ผ่านสังคมออนไลน์นั่นเอง ซึ่งนะคะปัจจุบันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะ ช่วยนะคะให้พวกเราเนี่ยได้ติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ โดยการ นะคะสื่อสารกันผ่านออนไลน์นะคะ สังคมสังคมออนไลน์นั่นเองนะคะ อ่าคราวนี้คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละโปรแกรมแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบความรู้ของวันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตัวชี้วัดว สี่จุดสอง ป ห้าทับสาม นะคะนั่นก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกัน ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้นะคะ คำชี้แจงก็คือนักเรียนอ่านศึกษาและทำความเข้าใจใบความรู้นะคะ ดูหนังสือประกอบได้นะคะ ในหน้า เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก นั่นเอง และดูลิงก์วิดีโอที่ครูส่งให้ด้วยนะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์นะคะ ก็คือนะคะ เราจะใช้สื่อสังคมออนไลน์ ซึ่ง ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสังคมที่อยู่บน สื่อสังคมออนไลน์นะคะ จะทำให้เรานะคะใช้ติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่าน เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่สามารถสื่อสารได้ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทโฟนต่างๆ หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ทีวีก็สามารถ วิดีโอคอลกันได้แล้วนะคะ <laughs> ล้ำหน้ามากเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ แต่ในหนังสือเนี่ยเขายกตัวอย่างมาให้แค่ Facebook เนาะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูยุจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันแต่ละตัวเลยนะคะ ในส่วนของใบงานก็คือนักเรียนทำลงในสมุดนะคะทำลงในสมุดอ่า แล้วก็เขียนชื่อในสมุดอ่าเขียนชื่อสกุลในสมุดทุกหน้า แล้วก็ส่งงานใน Classroom นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกัน นะคะ ใบงานจะมีสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งก็คือนักเรียนสังเกตสัญลักษณ์ นะคะ สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ว่านักเรียนเคยใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้าง คุณยุ้ยคิดว่านักเรียนน่าจะใช้ Facebook กับ ไลน์ ใช่ไหมคะ แต่บางคนอาจจะมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะอ่า Facebook นะคะก็จะเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่สามารถนะคะเอาไว้ แชทกันก็ได้ใช่ไหมคะ อยู่ในส่วนของ Messenger นั่นเองก็เหมือนแอป Messenger เนี่ยจะเป็นแอปลูกของ Facebook นะคะ ก็ Facebook เนี่ยเป็นระบบใหญ่นะคะ Messenger ก็จะเป็นตัวเล็กๆที่อยู่ใน Facebook นั่นเอง Facebook สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ Facebook ก็ใช้ติดต่อสื่อสารกันในลักษณะของกระดานสนทนา หรือก็ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อนอาจจะเป็นเว็บบอร์ดแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเกิดไม่ทันนะคะ อาจจะไม่รู้จักเว็บบอร์ดใช่ไหมคะ <laughs> โอเคนะคะ กระดานสนทนาก็คือเหมือนกับว่าเราโพสต์นะคะสิ่งต่างๆลงใน Facebook ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะสื่อสารหรือประกาศอะไรบางอย่างให้โลกรู้ ก็ก็จะโพสต์ลงไปใช่ไหมคะครูยุ้ยแนะนำว่าควรจะโพสต์ในสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ สิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ ถ้าอะไรที่ไม่สร้างสรรค์ก็ไม่สมควรโพสต์เนาะนะคะอ่าโอเค สามารถโพสต์ได้อะไรได้อีกบ้าง โพสต์ใน Facebook ก็จะมี การโพสต์เป็นข้อความ การโพสต์เป็นรูปภาพหรือแม้แต่วิดีโอก็ตามนะคะ สามารถพบได้สามรูปแบบนะคะ อ่าหรือว่านะคะ ถ้าใครอาอาจจะใช้ Facebook นะคะในการขายของ ก็สามารถถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดได้นะคะ ฟังก์ชันเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ครูยุ้ยยกตัวอย่างมาเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่ะอาจจะโทรใช้โทรกันก็ได้ใช่ไหมคะ โทรโทรผ่านอ่า ผ่าน Facebook นะคะก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คือผ่าน Messenger นั่นเอง ซึ่งก็เป็นอยู่ในส่วนของ Facebook ด้วยนะคะ ตัว Messenger เนี่ยนะคะ อ่าโอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ Facebook เนาะ ต่อไป นะคะ อ่าแอปพลิเคชันที่สองก็คือนะคะ Skype Skype นะคะ นักเรียนอาจจะรุ่นนี้อาจจะเกิดไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้เขาเลิกใช้กันไปหรือยังนะคะ ก็ส่วนใหญ่ตัวนี้นะคะจะใช้กันเยอะในเมืองนอกนะคะอ่าครูยุ้ยก็มีเพื่อนต่างประเทศนะคะ แล้วก็ใช้พูดคุยกันผ่าน แอปพลิเคชัน Skype ตัวนี้นะคะ ก็สมัยนานมาแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของเหมือนกับเอาไว้ติดต่อสื่อสารในการแชทกันนะคะ ในการส่งข้อความหากันในการส่ง รูปภาพอะไรต่างๆนะคะ หากันนะคะ แล้วก็ สามารถวิดีโอคอลกันได้ด้วย วิดีโอคอลคืออะไรคะครู ก็คือเป็นการโทรศัพท์ แบบเห็นหน้านะคะอ่าแบบนั้นนะคะ ก็ถ้าเป็น Skype ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ส่วน Instagram กับ Facebook เนี่ยเขาก็เป็น บริษัทเครือเดียวกันเนาะนะคะ Instagram เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการติดต่อสื่อสารผ่านกระดาอ่ากระดานสนทนาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเว็บบอร์ดนั่นเอง ก็สามารถโพสต์รูปภาพโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์คลิปวิดีโอ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยมา คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะใน Instagram ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ถ้าเป็นในลักษณะของเหมือนแชท Messenger ใน Facebook เนี่ย ส่วน Instagram ก็จะเรียกว่า direct message นะคะอ่า direct message นะคะ ก็จะมีลักษณะของ Instagram ส่วนตัว Instagram แบบอ่าเหมือนที่มีผู้ติดตามเยอะๆอะไรประมาณนั้นก็ก็จะมี ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็น Facebook Page อะไรแบบนี้ค่ะอ่านะคะ ต่อไปจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เราก็ได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะนะคะ ก็คือเป็นการส่งจดหมายนะคะผ่านระบบออนไลน์นะคะนั่นเองอ่านะคะก็คืออีเมลนะคะอ่าอีเมลอีเมลอ่าในชื่อภาษาอังกฤษเนาะนะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ E ก็คือย่อมาจากคำว่าอิเล็กทรอนิกส์นะคะเมลก็คือจดหมายนั่นเอง การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็จะส่งได้อ่าในสามลักษณะเช่นเดียวกัน ส่งเป็นข้อความส่งเป็นรูปภาพแล้วก็ส่งอ่าส่งเป็นไฟล์ต่างๆได้ด้วยนะคะไม่จะเป็นไฟล์วิดีโอนะคะไฟล์ข้อความไฟล์นำเสนออ่าไฟล์เยอะแยะมากมายก็ส่งผ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ต่อไปโปรแกรม BeeTalk นะคะก็จะเป็นในลักษณะของโปรแกรมแชทเช่นเดียวกันนะคะ BeeTalk ก็นะคะอ่าครูไม่แน่ใจนะคะไม่ครูไม่เคยได้ใช้เหมือนกัน แต่ว่าถ้านักเรียนคนไหนที่เคยใช้ก็สามารถที่จะเขียนอธิบายมาให้ครูยุ้ยได้รับทราบก็ได้นะคะในส่วนของข้อที่สองตัวนี้นะคะอ่าก็จะเป็นโปรแกรมในลักษณะของการพูดคุยติดต่อสื่อสารได้เช่นเดียวกันนะคะเหมือนกับลักษณะของวิดีโอคอลหรือว่าแชทอะไรแบบนี้นะคะครูยุ้ยไม่แน่ใจน่าจะมีฟังก์ชันของการไลฟ์สดได้ด้วยนะคะอ่าต่อไป ไลน์ ไลน์ นะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่า ไลน์ ไว้ใช้กันส่วนตัว ไลน์ กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะคะในส่วนของ ไลน์ กลุ่มเนี่ยสามารถไลฟ์สดกันได้ด้วยนะคะอ่าเหมือนกับประชุม Zoom หรือประชุม Google Meet อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถอ่าใช้ใช้ได้ด้วยนะคะใน ไลน์ เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันแบบนั้นนะคะสามารถใช้ส่งส่งข้อความหากันได้นะคะหรือว่าการแชทนั่นเองนะคะส่งข้อความหากันได้นะส่งรูปหากันได้ส่งวิดีโอหากันได้นะคะอาอาจจะมีการสร้างอัลบั้มรูปไว้ในใน ไลน์ การสร้างโน้ตต่างๆนะคะการไลฟ์สดในนั้นนะคะการแชร์สไลด์พบปะพูดคุยกันในลักษณะของวิดีโอคอลแบบกลุ่มวิดีโอคอลแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยได้หมดนะคะได้หมดนะคะต่อไป Twitter ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตระกูล Facebook และ Instagram เช่นเดียวกันก็คือจะเป็นลักษณะของอการติดต่อสื่อสารแบบกระดานสนทนาเช่นเดียวกันนะคะก็คือโพสต์อะไรลงไปก็จะมีลักษณะของการคอมเมนต์ตอบกลับอะไรแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ Twitter เขาจะเป็นในลักษณะของข้อความเนาะข้อความกับรูปภาพนะคะไม่ได้เน้นคลิปวิดีโอสักเท่าไหร่นะคะ WhatsApp อ่า WhatsApp เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการแชทแบบส่งข้อความหากันเช่นเดียวกันนะคะ WeChat ก็เหมือนกันเอาไว้แชทหากันเช่นเดียวกันส่วนใหญ่ WhatsApp กับ WeChat ก็จะใช้ในต่างประเทศเยอะนะคะครูก็เคยมีเพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศนะคะฝรั่งเนี่ยเขาเคยมาที่ที่ละไมแล้วก็เขาติดต่อสื่อสารกับครูยุผ่านทาง V อะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ WeChat ผ่านทาง WhatsApp นี่แหละนะคะก็สามารถติดต่อสื่อสารกันผ่าน แอปพลิเคชันตัวนี้ก็เป็นในลักษณะของการแชทกันนั่นเอง หรือว่าการส่งข้อความการส่ง รูปภาพหากันได้ แล้วก็สามารถโทรกันได้ด้วยนะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับ ไลน์ นะคะ WeChat ก็เหมือนกัน คิว คิว ก็เป็นโปรแกรมแชทเหมือนกันนะคะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นโปรแกรมแชทนะคะ แล้วก็สามารถโทรหากันนะคะวิดีโอคอลกันได้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่เคยใช้ตัวไหนนักเรียนก็ติ๊กถูกมาแค่นั้นนะคะ ต่อไปข้อที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะ แอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมที่นักเรียนใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้ แล้วก็คุณสมบัติอ่าครูยุ้ยก็ได้อธิบายแต่ละตัวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนเคยใช้ตัวไหนนะคะ นอกเหนือจากตรงนี้ก็สามารถใส่มาได้นะคะ สมมติว่า อาอาจจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรที่นักเรียน เคยใช้แล้วไม่มีอยู่ในหนังสือ นักเรียนก็สามารถใส่มาได้นะคะอ่ะครูยุ้ยก็จะได้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนด้วยนะคะ ตรงนี้อ่ะ อ่าตรงนี้ก็คือหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เขียนคุณสมบัติมาว่าสามารถทำอะไรได้บ้างวิดีโอคอลอ่าการแชทการส่งรูปภาพอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ใส่มานะคะ อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยนะคะ ขออย่างน้อยสามแอปพลิเคชันนะคะ อย่างน้อยสามแอปพลิเคชันนะคะ โอเค ข้อหนึ่ง ห้าคะแนน ข้อสอง ห้าคะแนนนะคะ รวมกันเป็นสิบคะแนน โอเค นะคะก็ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ส่งงานใน Classroom นะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็โทรหาครูยุ้ยได้เลยนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ